มันพูดไม่ชัดอะ
หืม
มันพูดไม่ชัดอะ
ใส่อันนี้อยู่
ไม่ไม่ต้องไปสัตว์เลยค่ะแล้วก็ได้ โอ้ยยากมากเลยครูยังคิดผสมพันธุ์อยู่ โอเค ผสมกับปลา แต่เป็นปลาฉลาม ระดับสิบห้า ระดับสิบห้านะแกงเนี้ย สิบห้า
ปลาฉลาม
ปลาฉลามมันคือมันเป็นนักล่าเนาะ ดุร้ายแล้วผสมกับอันเก่าอีกโอ้โห แต่ระดับสิบห้าด้วยแววตาหน้าร่างกายมันเปลี่ยนไปขนาดไหน พร้อม มา ปลา เสียง น้องแมวอ่ะ